เบิ่งติล่ะพี่น้อง ฟ้าฝนมาแล้ว มาแล้ว ตกแท้แน่นอนค่ะ ตกแท้ๆ เบิ่ง รถก็ฟ้าวแล่นหนีฝนเนาะค่ะ บรรยากาศฝนตกแน่นอนค่ะ ตกแท้ๆ บรรยากาศเนาะค่ะ แล่นกลับบ้านกลับช่องผู้ใดก็ได้ ฟ้าฝนสิตกมาแล้วก็ต้องฟ้าวแล่นหนีฝน มืดคักมืดแน่ โอ้โห ตกบ่ต้องหายใจเลยแต่ละมื้อนี่ แต่ละมื้อนี่บ่ต้องหายใจเลยเนาะค่ะ บ่าย 3 โมง 4 โมงมาก็แม่นมา มาแล้ว ฝนบ่ต้องเฮ็ดหยังกินเลย แต่ขายของยามแลงก็บ่ได้ขาย ขายของยามแลงก็บ่ได้ขาย ยากแต่นำฟ้านำฝนมื้อใดก็ได้ ฝนตกมาหญ้าก็งาม เบิ่งติล่ะ ฝนตกมาก็หญ้างามงาม คูณมารวมลงไป นี่ โอ้ เบิ่งเปียงฟ้าแหลมปึ๊ดเลย เบิ่ง เบิ่งติล่ะ เจ้ามา แต่ว่าทางนี้ล่ะมันมาคัก ทางนี้ล่ะมันสิมาไวๆ นี่ล่ะ มาไวๆ นี่ล่ะ เพราะมันขากโพด มันมืดแฮง เอ้ย มืดคักมืดแน่ ฝนก็แล่นหนี คนก็แล่นหนีฟ้าหนีฝนเนาะค่ะ มันแฮงคัก เป็นตาย้าน ลมแฮงหลายก็เป็นตาย้าน ผักมีสี่ใบกับฝนตกใส่ก็งามค่ะ ฝนก็ได้ ไปแล้วนี่ฝน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามา ฝนก็สิตกแล้วนะคะ ขอจบลงแค่นี้เด้อค่ะ ฝนมาแล้ว